สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ งวดนี้ไม่พลาดแน่นอน แม่น้ำหนึ่ง 1 กุมภาพันธ์ 65 เรียกได้ว่าเหลือเวลาเพียงอีกไม่กี่วันแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 สำหรับเจ้าแม่คนดัง พิรดาธนาโชติจินดาหรือแม่น้ำหนึ่ง ได้ให้เลขทุกครั้งก่อนประกาศรางวัล วันนี้เราก็มีแนวทางเลขแม่น้ำหนึ่งมาฝากกันเช่นเคย อย่างไรก็โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ซึ่งแนวทางเลขวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 รัฐบาลไทย งวด 1 กุมภาพันธ์ 2565 วิ่ง รูด 0 8 ฟัน 0 08 07 87 708 อย่างไรก็โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านนะครับ ไม่มีใครรู้เลขจะออกอะไร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ